それでもきっと間違っていないよね、私たちのストーリー。今までもこれからも。
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับพวกเราชาวนาสตูดิโอนะครับผมในวันนี้เราอยู่ใน Minecraft Pixelmon กันนะครับ อยู่คุณเฟิร์สเฟลเลอร์นะครับแล้วก็ผม OatCraft นะครับอยู่ใน part ที่ 32 นะครับหรือ31 ก็ไม่รู้ช่างมันเถอะครับ โอเคจากที่เราติดเกาะนะครับ เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านนะ ว้าว เจอฝูงปลา เจออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
เดี๋ยวเรีย
เจออะไร เยอะแยะครับ
User in your channel timed out.
คุณเฟิร์สเน็ตหลุดนะครับหลุดอีกแล้วนะครับ ไม่รู้จะหลุดเหี้ยอะไรนักหนานะครับ โอ้ เจออะไรวะ มีอะไรไหมหนอ เจอเขตหิมะครับผม แต่มันเป็นเขตหิมะอันเดิมแหละครับที่เดินเดินผ่านมา <laughs> ไอ้เย็ดเค เฮ้ยตรงนู้นอะไรครับ ต้นไม้แดงๆอ๋อ นึกว่าอะไรมอนเซ็นเตอร์นี่เอง โปเกมอนเซ็นเตอร์ โอเคครับ เดินทางกลับบ้านดีกว่าครับ ใครทักเฟซมาตอนนี้วะครับเนี่ย โอ้ย มีตัวอะไรให้ตีไหมเนี่ย บอสอะไรเงี้ยไปไหนหมดเนี่ย บอสจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ บอสจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ ขอดูเธอหน่อย ขอดูบอสหน่อยสิ ได้ไหมจ๊ะ สัตว์แม่งไม่โผล่มาให้กูเห็นเลย ช่างมันครับ เราจะไม่ยุ่งกับมันครับ
User entered your channel.
ริวไม่ยุ่งครับ
หลุดอีกแล้วครับ
สวัสดีครับ หลุดไหมครับ <laughs> เนี่ยครับผมสงสัยอีกอย่างนึงครับ คือเต็นท์เนี่ยมันคือเต็นท์อะไรนะครับ ใครรู้ช่วยบอกผมทีนะ แม่งผมไม่รู้นะครับ คือผมแม่งขุดทิ้งหมดอะ ไม่รู้อะไร <laughs> ไม่รู้มันจะมีอะไรเปล่าก็ไม่รู้ เราจะปาไข่มุกเอนเดอร์ไปโอ้โห เดินป่าบ้างครับ บินอย่างเดียวเลยเซ็งเป็ดละ บินมากๆก็เบื่อ เดินป่าครับ เดินป่า อะไรวะมาเข้าเขตมา อย่าท้ากูนะครับ อย่าท้ากูนะครับ Pokémon พวกนี้เดี๋ยวโดนนะครับ เดี๋ยวรู้เลยนะครับ อย่าท้านะครับ โอ้ รู้สึกว่าป่านี่จะเยอะเหลือเกินนะครับ ป่าต้นโอ๊กนะฮะ โอ้โห ฝั่งนี้ทั้งแถบเลยครับ ป่าต้นโอ๊ก โอ้ เยอะมากครับ ป่าต้นโอ๊กนี่เหมือนจะเป็นป่าแมลงนะครับ ไม่แน่ใจ ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ความคิดผมน่าจะเป็นป่าแมลงครับ แล้วเราก็เจอ ทุ่งหญ้าครับผม
เฮ้ยถ้ามึงเจอป่าแมลงก็ใกล้ๆกูนะ
เจอทุ่งหญ้าภูเขาสูงๆเยอะๆเลย ไม่รู้อยู่ใกล้กับมึงป่ะนะ โอ้ เขตหิมะมันก็อยู่รอบๆกูเนี่ยตอนเนี้ย อุ้ยทำไมทางลงถ้ำนี้มันเฟี้ยวจังอะครับ ไอ้ยาเท่ว่ะ อย่างกับคนมีคนมาทำไว้อะโอ้โหทางลงแบบนี้ เชดเด้ไม่ลงครับจะลงไปทำไมกลัว <laughs> จะลงไปทำไมครับ ทำไมครับ เฟิร์สหลุดอีกแล้วอ่ะ แย่จังเลยนะครับ เน็ตเขาไม่ดีนะ วันนี้รู้สึกว่าเน็ตเขากากมากนะ
User in your channel timed out.
กากากเลยครับ คือใช้ไม่ได้ครับวันนี้ไม่ไหวไม่ไหว กากเกินบรรยายครับผม มีอะไรให้ฉันเก็บไหม ไม่มีเลยละจ้ะ โอ้ยเริ่มบินออกทะเลนะครับมันไม่มีอะไรจริงๆเลยเอ้ย ผมเจออะไรแดงๆในแมปครับผมซึ่งมันอยู่บนภูเขานี้ครับ ชึบ ใช่หรือเปล่าใช่ที่ผมคิดหรือเปล่า
User entered your channel.
ใช่หรือเปล่าครับอ้าวไม่ใช่ครับไอสัตว์เอ๊ะ เช็ดโด หลุดเดียวครับ
ครับ
เน็ตมันกากขนาดนั้นเลยครับวันนี้
ครับครับ
โอ้ตายแล้ว
หลุด หลุดทุก5 นาทีเลย
เฮ้ยเฮ้ยใช่เขตหิมะปะวะ ไอสัตว์แม่งไม่ใช่ เหมือนจะใช่ แต่ไม่ใช่ เฮ้ย มันไม่ใช่หิมะที่กูต้องการนะครับ หิมะที่กูต้องการนะมันเฟี้ยวกว่านี้ครับ ไอ้สัตว์ เจอบัวครับเดี๋ยวตีบัวก่อน บัวบัดดีบัวบัวลาวา โย่โอ้ยโหไม่ต้องตีไม่ต้องเท้าเลยครับเท้าผมก่อนนะ โอ้ยธาตุไฟอ่ะมึงนี่ไงล่วงไปเลย ไอ้ยาโหดจริงครับโหดจริงอะไรจริง แมวน้ำนี่เดี๋ยวมันจะมีกายร่างอยู่นะครับผม ไม่รู้ว่าต้องใช้หินหรือเปล่านะผมไม่ได้ไปดูมา เอ้ย โอ้โหทะเลทรายล้วนเลยซ่า เดี๋ยว ตรงนี้มีป่า jungle หรือเปล่า ไม่ใช่ครับป่าต้นโอ๊คครับ คือใกล้ถึง Pokémon center อันที่เรา save ไปแล้วครับ Pokémon 2นะครับอันนี้อยู่ตรงป่า jungle ครับนาน แค่ใกล้ๆครับผม เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวเราย้อนไปอีกทางนึงดีกว่า ทางนี้รู้สึกว่ามันจะไม่ใช่ครับผม เนี่ยหิมะตรงนี้ก็เยอะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เขตที่เราหาของนะครับคือมันจะเป็นอีกเขตหนึ่งครับเดี๋ยวไปทำโปเกบอลก่อนมันจะได้มีไว้จับ Pokémon ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเอา PC ไปได้เครื่องหนึ่งขุดไปครับแล้วก็ไปวางในแถวนั้นแล้วก็ค่อยขุดออก <laughs> ดีอ่ะโคตรโหดครับผม บอสอยู่ไหนครับ ช่วงนี้ไม่เจอบอสเลยนะครับ ตอนนั้นที่ผมไปฟาร์มของมานี่มันผมก็เจอบอสแมวน้ำนะ แต่ว่าเลือดผมเหลือน้อยทุกตัวเลย ไม่ใช่เลือดมันเหลือน้อยทุกตัว เอ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ตัวนี้มันกลายร่างแล้วอะไอ้เหี้ย แม่งไม่น่าไปจับตัวนู้นมาเลย ช่างมันครับ ตบแม่งเลยครับ เยี่ยมครับ โอเค อย่ามาหือกับพี่น้อง
User in your channel timed out.
เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ ตอนนี้รู้สึกว่าผม อยู่คนเดียวแล้วเนี่ย คุณเฟิร์สมันก็หลุดเอาหลุดเอาเลยนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้ทำไมเน็ตมันกากเหลือเกิน นะฮะ
User entered your channel.
กลับบ้าน กลับบ้าน บ้านอยู่ไหน นี่ครับ เจอแล้ว เจอบ้านแล้ว เฟิร์สมึงกลับมาถึงบ้านเนี่ย หลุดจังเลย
ถามว่ากูเข้าเซิร์ฟได้หรือยังเถอะ
<laughs> นั่นดิ มึงแม่งกากไว้เหี้ย ชุบกระต่ายฟันหลอ เวล5ไม่เวลอ่ะ โอ้ย ไม่ต้องไปเวลมันเลยแม่งท้ากูเลยสา เคฟ จุ๊บ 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 โอเคครับ หมด หมดไหมครับ หมดไหมครับ หมดแล้วครับ สีดำ สีเหลืองก็จำเป็นเหมือนกันนะเนี่ย ค่อนข้างจำเป็นพอๆกับสีดำเลยนะครับ เพราะมันใช้ร่วมกันนะผม สีอื่นตอนนี้ไม่ได้ทำเลยครับ ทำแต่สีอัลต้านะครับ อัลต้าบอลนะ อันต้าบอล อันต้าไวโอเลต อุลต้าไว เอ้ย ไม่ใช่ สลับดาตา โอเคครับผม สีดำ สีดำ 3D สีดำ ยายมีเป็นผัวตามี เอ้ย ไม่ใช่ เอ้ย เปิดได้ยังอ่ะ เข้ามาได้ยัง
หาแล้ว
ใครเล่นเน็ตมึงเปล่า หลุดจังเลย ใครปล้น Wi-Fi ไปเล่นเปล่า
บ้านกูไม่ได้ปล่อย Wi-Fi
เอาเหรอ บ้านกูอะปล่อย แต่ว่าไม่มีใครเล่นหรอก นอกจากกูเอง กูเองครับ
ต้องรีบไปก่อนอาหารหมด
อะไรนะ
ต้องรีบไปก่อนอาหารหมด
ไม่ไปครับ ผมชวนเพื่อนมาละ เฟิร์สที่ว่าจะไปเที่ยวอะแม่งไม่ไปกันสักคนนี้ ไปกับเพื่อนมึงก็ไม่ค่อยรู้จักเพื่อนมึง
เที่ยวอะไรวะ
อยากไปอ่ะ
ไม่ต้องไป
ไปแม่ง ลูกแก้วเทพนี่เอามาทำไมครับเนี่ย ไม่เข้าใจ เฟิร์สมาถึงบ้านเร็วๆดี โอ้ บินมาแป๊บเดียวก็ถึงละ
อ๋องั้นเดี๋ยว
บินไม่ได้นานเลย กูบินจาก 5,000 4,000 3,000 เมตรแป๊บเดียวถึงบ้าน ไอ้ Pokémon พวกนี้นี่แม่งก็ชอบเหยียบข้าวกูจังเลยโห ไอ้ห่า ลาก ชาล็อกชาล็อก ชาวล็อกไอ้สัตว์ไหนมันอยู่ไหนว่าชาวล็อกอ่ะ ให้กูเจอนะเดี๋ยวแป๊บนึงเก็บข้าวก่อน เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลย ไหน มึงร้องอยู่ตรงไหน เฮ้ยเจอผีเต็มไปหมดเลยครับเจ้านาย สลามัตตาตา
โอ้อาหารจะหมดแล้ว เดี๋ยวให้เอง
มึงก็วิ่งมึงก็บินบินมาเหอะไม่ตายอะ มาทำไมไม่รู้
ถ้าบินแล้วอาหารไม่ลดเนี่ย
อาหารเลือดมันลดไม่ตายอ่ะ มันก็เหลืออย่างน้อยก็ขีดหนึ่งแล้ว อย่างน้อยครึ่งชีวิตอ่ะ ครึ่งขีดของมึงอ่ะมันจะเหลือประมาณนั้นแหละมันไม่ตายอ่ะ นอกจากมึงจะตกอะไรของมึงอ่ะมึงตายห่า ในไอ้ CMD ไอ้ที่ตัวเปิดเซิร์ฟมันมีบอกด้วย มันมีบอกพิกัดการเกิด spawner อะไรสักอย่าง เนี่ยมันบอกอะไรเนี่ย Poke route Poke route Poke route เนี่ย hidden grotto spawner Poke chest spawner grotto spawner chest spawner hidden poke เนี่ยเต็มไปหมดเลยมันบอกแต่ว่ากูไม่ได้สนใจเลย แม่งกูไม่ค่อยรู้เรื่องแม่งว่ะไอ้สัสเฮ้ย มีตัวไหนที่ยังไม่เปลี่ยนร่างบ้างวะเปลี่ยนหมดละ ยกเว้นไอ้แมวน้ำกับสบายหยีสเบลหยีสเบยหยาสโบยหยา เหลือไอ้นี่นะครับที่ยังไม่แปลงร่างนะครับ ตึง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  ว้าว14ลูก เฟิร์สเอาบอลด้วยป่ะ
เอา
เอาใช่ป่ะเดี๋ยวมาเก็บเอาในเตาเผานะ เดี๋ยวกูใส่กล่องไอ้นี่ไว้ ไม่เอาไปเผาให้หมดว่ะ เอาแม่งให้หมดไปเลย โอเค จริงๆได้อีกลูกหนึ่งนะ โอ้ได้อีก2ลูกเลย โอเคครับผมเราแค่16ลูกพอครับที่เหลือให้คุณเฟิร์สไปแล้วมันก็หลุดไปอีกแล้ว
หลุดอีกแล้ว
bye bye ครับ bye โชคดี รู้สึกว่าเน็ตแม่งกากมากไอ้เหี้ยเนี่ย เน็ตกากเกิน หลุดไปแล้วอ้าวจอยเข้ามาครับ เร็วจังครับ ทำไมมึงจะทำอลูมิเนียมทำไมวันเนี้ย ไม่เข้าใจเลย อ้าวแล้วไอ้นี่มันหายไปไหนหมดวะ โอ้โหต้องมาตั้งทำอีกแล้ว What the fuck ทำแม่งเยอะๆเลย มาใส่เหี้ย64อันแม่งชุดหนึ่ง ทุบกันครับ16อันพอ โอ้ยใช้เวลาทุบนานเซ็งเป็ด สองอันเลยครับ อะไร Pokémon เราจะเวล100ปะขอให้บรรลุเวล100ก่อนจบแล้วกัน สักตัวหนึ่งก็ยังดี ให้มันเวล100นะฮะ งอมงอมงำฮัลโหล
ฮัลโหล
ยังอยู่ใช่ไหมครับเนี่ย
อยู่ครับ
โอเคครับนึกว่าจะหลุดไปแล้วถึงบ้านยังเนี่ย รอนานแล้วนะ
อีก 3,000 เมตรครับ
ไม่ถึงบ้านอีกอะ
อีก 4,000 เมตรครับ
ฮะ
อีก4,000 เมตร
ฮะอยู่เลยนะ
อีก4,000 เมตรเว้ย
อีก 4,000 โอ้ what the fuck อยู่ไกลเหลือเกินนะครับท่าน
กับอาหารแค่3
เฮ้ยทันอยู่แล้ว มันไม่ตายหรอกถ้ามึงไม่ตกตายนะ <laughs> เดี๋ยวพากูไปเขตหิมะหน่อยแล้วกันนะ หรือไม่เดี๋ยวกูอาจจะไปก่อนก็ได้ไม่แน่ใจ แต่อาหารเดี๋ยวเก็บไว้ให้ในกล่องครึ่งหนึ่งแล้วกันนะ ครึ่งหนึ่งมีกูมีอยู่กองหนึ่ง นะหลุดไปแล้ว
มันหลุดอีกแล้ว ไม่เล่นนะฮะ
<laughs> หลุดไปแล้วครับเน็ตกากนะครับ มันใช้เน็ตอะไรเนี่ย อุ้ย
ไม่รู้
ทำไมวันนี้มึงเน็ตกากครับผม มึงไปเปิดอะไรไว้เปล่า
ไม่รู้ครับ
คลิปโปอะไรเงี้ย ทำให้เน็ตกากครับ
น่าจะปิด
<laughs> ไอ้เหี้ย โอเค ครบยังวะ16อ่ะเอ้ยครบแล้วฮะ โอเคเก็บไปครับปึ๊บตืดตืดโอ้โห เก็บไปไม่เท่าไหร่มันเจอไอ้นี่ให้ทุบอีก เอาใส่แม่ง2อันเลยกัน ไม่ได้มีค่าแตกต่างกันสักเท่าไหร่ โอ้โหไอ้สัตว์ ครัวทุบอย่างนี้ยิ่งเร็วกว่าเลยเหี้ย ทุบอย่างเงี้ยแหละไอ้สัตว์เรื่องมากเหลือเกิน เอานี่มา โอเคครับทุบไป เฮ้ยหาวเลยอะทุบทีหาวเลยไม่ได้พูด ทุบแล้วไม่รู้จะพูดอะไรดี เอ้าไอ้สัส กดผิด สรุปมึงจะเข้ามาไหมครับเนี่ย
ไม่เข้าอะครับ
เป็นที่อะไรครับ
ขี้เกียจเข้า
หลุดมึงก็ไม่ได้หลุดออกไปไหนนี่ สี่เอ้ยทำไมเหลือ4อันวะ5อัน นึกว่าเหลือ4อันได้ไงวะก็ว่า กระเด็นไปไหนก็ไม่รู้ หินเรียบมีป่าวะเนี่ย ไม่ได้เช็คเลยครับ มันจะทำโปเกบอลได้ไหมอัลสตาร์บอล ลองปิดเปิดเน็ตใหม่ดิเฟิร์สเผื่อมันจะหายก็ได้ ลองรีเน็ตดู เตรียมบอลนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเตรียมบอล เตรียมเตะบอล ไม่ใช่ละ เตรียมบอลแล้วเดี๋ยวจะไปหาล่า Pokémon นะ แล้วก็ทุบ PC ไปทั้งอันหนึ่ง เอาไว้ทำอะไรแถวๆนั้น เอาไอ้เหี้ยค้อนพังทั้งนั้น กำเบย ดีนะยังมีเหล็กอ่ะ ถ้าไม่มีนี่จบเลยนะ เอาเบ็ดตกปลา เอา เอ้ย สติ๊กไปไหน เก็บสติ๊กไปตอนไหนเนี่ย ห้วย โอเค เรียบร้อยครับ เก็บแม่งไป เอ้ย อันนี้ไม่ต้องเก็บ อุ้ย โอ้โอ้ น้ำมันก็แพง ต้องเปลี่ยนเป็นแก๊สกันหมดเมื่อ นั่งจิบเย็นเย็นสักแป๊บ ชื่นใจ เย็นเย็น เย็นเจี๊ยบ โอเคครับผมทุบเสร็จแล้ว ปุ่ม เย็ดม่อน ปุ่มมี3อัน เอาอันนี้มาแล้วกันนะครับ อันนี้เก็บไว้ให้เฟิร์สมันนะครับ จะเข้าได้ป่ะไม่รู้เลย <laughs> เผาปุ่มแป๊บนึง ระหว่างเผาปุ่มนะครับ เราจะไปเก็บเวล Pokémon กันดีกว่า ผีนี่ยังไม่ไป อันนี้มันเช้าแล้วนะ มันจะอยู่ทำซากอะไรนะครับ อยู่เหรอ อยู่ให้ตายใช่ไหม นี่ไง นี่ไง พูดแล้วไม่ฟังไง เตรียมบอล พร้อมผจญภัย Yeah yeah ชนะครับผม อะไรจิ้งจอกเก้าหางเฮ้ยแมวดีป่ะ เก๋าเหรอครับแมว สวัสดี level up แล้วครับ Ghost Snake Ghost Snake แทนนี้แล้วกัน โอ้ย โอ้ย โดนท้าอีกแล้วเธอ อือหือ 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 level up เลย ได้ skill น้ำแข็งมาครับ อันนี้พายสิทธิ์นี่มันธาตุอะไรวะ เอา skill normal ออกไปนะครับ เอื้อ ฟื้นพลัง Pokémon โอ้ยมันลุมแล้วหนาวใจจริงๆ ชึบ แต่อย่าง แมวน้ำเนี่ยผมจับมาด้วยเน็ตบอลนะครับ คือเน็ตบอลนี่ก็ไป drop มาจากไอ้นั่นนะครับ ไอ้บ้านต้นไม้ครับ ก็ได้แม่งมาครับ ยังไม่ครบเว้ย 16 อันเนี่ย เก็บค้อน เก็บค้อน มันเผาจนครบนะฮะ ไอ้เชี่ยฝั่งนี้ไม่ได้สังเกตว่าแม่งไม่มีประตูบ้าน นี่ไงตบหัวแตก เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย น่ารักซุงเบย มันจะไม่น่ารักอีกต่อไปถ้ากูกระทืบ เสร็จยังวะเนี่ย มันเผาเสร็จยังเนี่ย เร็วเซ่ ว่ายลีลาเหลือเกิน โอ้ ไปวางอีก โอ้ what the fuck พระเจ้า ทำไมล่ะนั่น อีกอันนึง ครบแล้วครับผม โอเคครับ ได้ Ultra Ball แล้ว Ultra Ball อ่ะ นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
Pokemon Advance. I wanna be a hero. Give me just one chance. In the future we'll decide if there's a hero buried deep inside. I wanna be a hero. Pokemon.